สวัสดีครับพบกับ Podcast ศธ360องศา วันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับ PM2.5 ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน เราจะสามารถป้องกันตัวจากฝุ่นขนาดเล็กพวกนี้ได้อย่างไร เราไปรับฟังกันครับ PM2.5 คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมที่คุกคามสุขภาพของประชาชน หากประชาชนได้รับ PM2.5 เข้าไปในร่างกาย จะทำให้มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ หรือก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งมีผลทั้งคนที่อยู่ในเมืองหลวงและชนบท โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยง ทั้งเด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคระบบทางเดินหายใจ หอบหืด เป็นต้นหลายคนอาจจะมีคำถามนะครับ ว่าเจ้าฝุ่น PM2.5 พวกนี้มาจากไหน ฝุ่นพวกนี้ก็มาจากกิจกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรา เช่น การสูบบุหรี่ การจราจร การก่อสร้างอาคาร อุตสาหกรรม การเผาในที่โล่ง ทั้งนี้ด้วยอากาศที่เย็นและแห้ง ความกดอากาศสูง สภาพอากาศนิ่ง ลมสงบ จะทำให้ PM2.5 สะสมในอากาศ ไม่แพร่กระจาย แขวนลอยได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยครับด้วยขนาดฝุ่นที่มีขนาดเล็กมาก จนขนจมูกของเราไม่สามารถดักจับฝุ่นได้ ฝุ่นพวกนี้ก็จะสามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจและไปถึงปอด เข้าไปในถุงลมฝอยขนาดเล็ก ซึมผ่านกระแสเลือด ไปรบกวนการทำงานของอวัยวะต่างๆ เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งผลกระทบในระยะสั้นได้แก่ ไอ จาม ระคายเคืองผิวหนัง ผื่นคัน ระคายเคืองตา แสบตา ตาแดง ซึ่งผลกระทบในระยะยาวได้แก่ ระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือด มะเร็งปอด วิธีดูแลตัวเองในช่วงอากาศที่หนาแน่นไปด้วยฝุ่น PM2.5 นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำให้มากๆ รับประทานผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ หลีกเลี่ยงการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือการออกกำลังกายกลางแจ้ง หากเป็นวันที่ค่าฝุ่น PM2.5 เกินมาตรฐาน ให้พิจารณามาออกกำลังกายภายในอาคารแทน ปิดประตูหน้าต่างให้สนิท ป้องกันการเล็ดลอดของฝุ่นเข้ามาในอาคารในผู้ป่วยกลุ่มโรคภูมิแพ้โพรงจมูกอักเสบและหอบหืด ควรใช้ยาสูดทางปาก และยาพ่นจมูกต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ พิจารณาการล้างจมูกอาจช่วยลดทั้งฝุ่น PM2.5 ในทางเดินหายใจส่วนบนและสารก่อภูมิแพ้ได้ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ PM2.5 แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ